ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปมุกดาหารแล้วนะคะ คุณอิสระเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยนะ กำลังเอาออกรถมา กำลังเดินทางไปมุกดาหารนะคะ นี่เห็นไหมคะ คุณอิสระเดินมาแล้วนะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ไปแล้วเด้อพ่อเปา แม่น้อยจะไปมุกดาหารแล้วค่ะ นี่กำลังเตรียมกระเป๋ากันนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ ไปแล้วเด้อ ไปมุกดาหาร ไปเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ แม่น้อยเดินทาง ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้แม่น้อยหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คุณอิสระมาแล้ว คุณอิสระมาแล้ว กำลังจะเดินทางไปมุกดาหารค่ะ
ไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้เลย ยังไม่กินข้าว โอ้ my god กำลัง อุ้ย หมาวิ่ง
มาพอดีเลย
เอา
เอารู้ได้ไง โอ้ หมามาก่อนเหรอ
โอ้ มัน
มาพอดีเลย มากินข้าวกันพอดีเลย
แม่ยังบ่หิว เดี๋ยว นู่น
ชีวิตสบายสบาย มีความสุขเนาะ
ใช่ มาแล้ว
กิน
มาแล้ว นี่ อันนี้ไร่ บ้านไร่ภูหลวงนะคะ นี่ มาแล้ว พ่อเปาไปเก็บเห็ดเผาะมาแล้ว พ่อเปาแม่ออฟไปเก็บเห็ดเผาะ มาแล้ว หมานไหม หมานไหม
ไม่หมาน ไม่หมาน
เออ บอก แม่น้อยบอกจะสั่งให้เชฟยันไง
เพิ่นจองไว้แล้ว 40 บาท ส่งสติ๊กเกอร์มามัดจำแล้ว
อ๋อเหรอ
จ้า
เพิ่นไปแล้วบ่
ไปแล้วล่ะ
เออ แม่น้อยบอกเมื่อเช้าไง โทรบอกแล้ว
แกบอกว่าแม่น้อยก็ไปแล้ว เจ้าของบ้านบ่อยู่แล้วว่ะ
เออ
เออ ถึงแล้วแล้วว่ะ
เออ โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ